หกสิ่งที่จะมีโอกาสเข้ามาในเทศกาลฮาโลวีนใน Brookhaven นี้นะท่านผู้ชม ใครอาจจะเดาว่าจะมีของอะไรมาแจกหรือจะมีภารกิจอะไรให้ทำนั้นก็คอมเมนต์คุยกันได้นะก่อนที่จะคอมเมนต์กดไลค์หน่อยดี ช่วงนี้นะท่านผู้ชมเป็นช่วงใกล้ฮาโลวีนของทาง Brookhaven เว้ยซึ่งมันมีป้ายอยู่ตรงสถานีตำรวจใช่ไหมที่มันตั้งว่าแบบเออใกล้จะถึงวันแล้วนี่ไงอีกหนึ่งวันยี่สิบสามชั่วโมงนะนับตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปเว้ยไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรนะก่อนจะไปฟังถึงหกอย่างที่ผมจะพาเดาจะพาฟังพิจารณานั้นเดี๋ยวเราก็มาดูอะไรนี่ก่อนนะท่านผู้ชมนี่ก็จะมีป้ายตรงนี้ด้วยหน้า ห้างเฮเวนพลาซ่าก็จะมีอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนี่มีหลุมปริศนาที่เรายังไม่รู้ว่า มันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีเคนเห็นไหม เคนเหมือนก่อสร้างนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะบ่งบอกว่าของอันนี้จะสูงหรือเปล่าหรือจะอาจจะแบบ <laughs> อาจจะเป็นหลุมใต้ดินลึกลับอะไรให้เราหาอะไรก็ไม่รู้นะเออก็ว่ากันไปตอนนั้นท่านผู้ชมอย่างแรกที่ผมคิดว่าอาจจะมีนะอันนี้ผมจะระบุว่าโอกาสมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเป็นการคาดเดานะท่านผู้ชมเอออาจจะมีภารกิจในรูปแบบเก่าให้เราทำนะท่านผู้ชมเพราะว่าผู้พัฒนาจาก Woolpeck เป็นโวเด็กนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาภารกิจแบบเก่ามาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะท่านผู้ชมภารกิจแบบเก่าก็คือแบบเป็นภารกิจที่มีระดับแบบจากง่ายง่ายมากอะไรง่ายอะไรวะเอาไหม จากง่ายมากง่ายปานกลางยากยากมากอะไรประมาณนั้นมันจะให้เราแบบเก็บไข่เอออาจจะได้รถแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรถเทศกาลจากรถเล็กๆไปหารถใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออแบบแบบอย่างเช่นคันเนี้ยเป็นรถผีน้อยแล้วกันอันนี้มันมาจากเทศกาลไข่เออก็อาจจะหาชิ้นส่วนแบบสิบชิ้นก็ได้มาแล้วอะไรประมาณนั้นเอออยากได้รถที่แบบหายากสุดอาจจะเป็นรถคันที่ใหญ่เบ้อเร่อนี่เออคันนี้อาจจะหาสี่สิบชิ้นอะไรประมาณนั้นอาจจะหาไข่สี่สิบชิ้นเพื่อมาแลกรถคันนี้เออโอกาสที่จะเข้ามานะท่านผู้ชมเพราะว่าภารกิจแนวนี้โอกาสที่จะเข้ามาค่อนข้างต่ำนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนผู้พัฒนาใหม่เพราะว่าโอกาสประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเออ โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาน่าจะมีสิทธิ์เอามาอยู่ไม่แน่หรือไม่อาจจะเอามาเออมันก็มีรถอยู่กับฮาโลวีนนี่ว่ะผมก็ไม่ได้เอามานี่อ๋ออันนี้ใช่ฮาโลวีนป่ะเนี่ย
Huh?
นี่ไงนี่ไงรถเกี่ยวกับฮาโลวีนนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเอามาหรือไม่นะเออก็อาจจะมีสิทธิ์เอามาที่ผมเล่นรถพวกนี้ได้ก็คือผมมี game pass วี ไอ พี นะท่านผู้ชมนี่ก็คือรถฮาโลวีนอันเก่าๆนั่นเองถ้าเขาเอากลับมาก็ดีนะโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสน้อยมากเพราะว่าผู้พัฒนาโปรเด็กนี้เขาทำ map ไม่เหมือนผู้พัฒนาบูเพกนะท่านผู้ชมเป็นภารกิจคนละรูปแบบเดี๋ยวผมจะได้พูดไปในข้อต่อๆไปแล้วกันเออสำหรับภารกิจเก่าๆแบบให้เราไปหาไปหาไข่มาแลกไปหาชิ้นส่วนอะไรแบบมาแลกรถอะไรประมาณนั้นอืมมันก็ดูแบบซ้ำๆกันผมว่าผู้พัฒนานี้ไม่น่าเอามาก็มีโอกาสน้อยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอออาจจะอาจจะมีมาอันนี้ก็ประมาณนี้อย่างต่อมานะท่านผู้ชมผมพูดถึงภารกิจรูปแบบใหม่ของผู้พัฒนาโวเด็กนะท่านผู้ชมอย่างเช่นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ก็จะมีของให้เรา แบบอาจจะมีแบบมันจะเป็นของที่มันมีโลโก้รูปเต็นท์นี่เห็นไหมมันจะเป็นของที่แจกช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าที่ผ่านมานี่บางคนอาจจะไม่ได้อันนี้นี่นี่เครื่องล่อนของเรานี่เห็นไหมกระโดดแล้วมันก็จะล่อนบางคนก็อาจจะไม่ได้นะมันจะเป็นภารกิจของผู้พัฒนาใหม่นะท่านผู้ชมซึ่งจะให้เราเล่นเกมในรูปแบบที่เขากำหนดมาไว้แล้วสะสมแต้มไปแลกของพวกนี้นะอันนี้ผมพูดคร่าวๆในภารกิจรูปแบบใหม่ของผู้พัฒนาคนใหม่นี่นะเออที่เขาจะเอามาประมาณนั้นอืมไอของที่มีสัญลักษณ์รูปเต็นท์นี่คือแบบเกี่ยวกับซัมเมอร์ที่ผ่านมานะท่านผู้ชมเออนี่เห็นไหมลูกบาสสีแปลกๆเออบางคนไม่ได้ทำก็ไม่มีไง แต่ข้อดีของผู้พัฒนานี้เว้ยเขาไม่เอาของที่เป็นรางวัลออกเว้ยอันนี้คือจุดแข็งมากๆเลยนะที่ผมชอบเพราะว่าเขาเอาของที่เคยแบบเราได้รางวัลได้อะไรแล้วเขาเขาเอาไปให้เราเหมือนเดิมเออเขาไม่เอาออกเออมันก็จะมีบ้านด้วยใช่ไหมมันจะมีบ้านที่เป็นแบบเกี่ยวกับผู้พัฒนาคนเนี้ยเขาอัปเดตมาเนี่ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มผู้พัฒนาเนี่ยแล้วบ้านหลังนั้นมันมันมันอยู่หมวดไหนวะเอ๊ะหรือเขาเอาออกวะ นี่ไงบ้านหลังนี้เห็นไหมเออเกี่ยวกับทำภารกิจเอาเออแบบให้เราเล่นเกมต่างๆนะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาหรือเปล่าแต่ผมว่ามันมีโอกาสถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่เขาจะเอาแบบภารกิจในรูปแบบของเขามาอาจจะไม่ใช่เล่นเกมก็ได้ท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบเล่นอย่างอื่นเงี้ยเออแต่อาจจะเป็นการเก็บแต้มเพื่อทำ quest เอาไปแลกของต่างๆอันนี้ก็มีสิทธิ์อืมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เออข้อต่อมานะท่านผู้ชมโอกาสนี้ผมว่าโอกาสหัวข้อนี้ผมบอกไปแล้วกันน่าจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้ผมว่าสถานที่ตรงนี้มันอาจจะเป็นสถานที่ที่แบบเกี่ยวกับฮาโลวีนนะท่านผู้ชมนั่นแหละเออมันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละเออมันก็จะอัปเดตเกี่ยวกับฮาโลวีนเนาะแต่ผมว่าตรงนี้นี่มันน่าจะเป็นอะไรที่สามารถให้คนลงไปเดินเล่นหรือเดินชมได้ เออหรืออาจจะไม่ใช่การเล่นเกมที่เอามาแลกของอันนี้ผมว่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ผมให้โอกาสเยอะเพราะว่าอันนี้ผมคาดเดาเองล้วนๆนะท่านผู้ชมแต่มันอาจจะไม่เป็นแบบที่ผมพูดอันนี้ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นการคาดเดาว่าจะมีอะไรเข้ามาใช่ไหมล่ะเอออันนี้แบบหัวข้อนี้ก็อาจจะเป็นได้อะไรก็ว่ากันไปนะอาจจะมีแบบเกี่ยวกับพวกเป็นสถานที่ร้อนๆให้เราแบบไปชื่นชมไปดูอะไรประมาณนั้นเพราะว่าใน Brookhaven มันไม่เคยมีอะไรแบบนี้แต่กำแพงข้างๆเขาก่ออิฐไปแบบนี้เหรอวะแล้วต้องไปดูด้านนู้นแล้วใช่ไหมเอามันก็หรือมันเป็นดีไซน์ของห้างอยู่แล้ววะอ๋อเป็นดีไซน์ของห้างผมนึกว่าเขาทำตรงนี้ใหม่นี่เห็นไหมไอ้รูปแบบนี้ด้านหน้าเราแล้วก็จะอาจจะเป็นสถานที่ให้เราไปชมนั่นนู่นนี่ได้อะไรก็ว่ากันไปโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ผมให้โอกาสโอกาสที่จะมีนะบ้านเกี่ยวกับฮาโลวีนนะไปข้อต่อมาผมว่าก็ให้โอกาสผมว่ามันจะมีโอกาสอันนี้ผมจะพูด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมวะท่านผู้ชมไปดูหน้าอัปเดตเว้ยท่านผู้ชมเห็นรูปไหมนี่ผมจะโชว์รูปขึ้นให้เว้ยมันจะเขียนว่าฮาโลวีนอีเวนต์ใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนบ้านด้วยเป็นหลังคาส้มๆใช่ไหมผมว่าอันนี้ก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะที่จะมีบ้านเว้ยเห็นไหมมันจะเป็นกำแพงน้ำตาลในบ้านจะเป็นบรรยากาศแบบเกี่ยวกับฮาโลวีนนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำภารกิจเอาหรือเปล่ามันจะสอดคล้องกับข้อที่ผมบอกว่าทำภารกิจในรูปแบบของผู้พัฒนาโบเด็กก็คือการทำภารกิจแบบเก็บแต้มเพื่อแลกของเออผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาแลกบ้านด้วยหรือเปล่านะเป็นบ้านกับฮาโลวีนซึ่งบ้านฮาโลวีนใน Roblox นี่ก็มีอยู่หลังเดียวนะท่านผู้ชมเป็นตำนานไปแล้วน่าจะมาแบบตั้งแต่สมัยผมยังไม่ได้เล่น Brookhaven เลยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นนี่เป็นบ้านฮาโลวีนว่าแต่บ้านฮาโลวีนมันอยู่ไหนวะเอ๊ะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้าไม่เห็นไม่เห็นนะนี่ เอ้าโดนลบไปแล้วเปล่าวะท่านผู้ชมผมไปเห็นบ้านฮาโลวีนจริงนะเนี่ยนี่ไงบ้านฮาโลวีนนี่ ซึ่งเป็นบ้านฮาโลวีนหลังเดียวและหลังแรกใน Brookhaven ก็ก็ไม่มีอีกเลยนะท่านผู้ชมข้างในก็จะออกแบบบรรยากาศมืดครึ้ม สามารถเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสีขาวก็ได้เออใครอยากเปลี่ยนเนี่ยเออเปลี่ยนบ้านเป็นโทนขาวได้ไหมวะนี่เห็นไหมให้มันสว่างขึ้นก็ได้เห็นไหมแต่บ้านก็ยังคงอยู่สีดำเออแต่มันก็ถือว่าสว่างขึ้นเออใครจะเอาแบบสว่างก็เปลี่ยนได้เออหรือว่าเป็นบ้านหลังเดียวนะแต่ผมว่ามันมีโอกาสที่จะมีบ้านมาเพราะว่ามันมีปกที่เขาใบ้มาให้แบบนั้นแล้วเว้ยเออผมว่ามันก็น่าจะมีให้เราเห็นนะก็รอติดตามกันโอกาสก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวผมให้โอกาสแบบเยอะมากนะเอออันนี้ผมเดาไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แบบไม่มาแล้วมาด่าผมนะเออก็ค่อยๆคุยกันก็ได้นะ มันเป็นการคาดเดานะเกี่ยวกับฮาโลวีนเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตน่าจะค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นเทศกาลใช่ไหมล่ะน่าจะคนให้ความสนใจอะไรประมาณนั้นเกี่ยวกับเกม Roblox น่าจะมีหลาย map หลายอะไรก็ว่ากันไปที่อัปเดตเกี่ยวกับฮาโลวีนนี่อืมก็จะประมาณนั้นต่อมานั้นท่านผู้ชมอาจจะมีของในกล่อง prop อัปเดตเว้ยที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะซึ่งในกล่อง prop ที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนี่มันก็มีอยู่นะซึ่งมันมีน้อยเห็นไหมมันมีแค่พวกฟักทองพวกแมงมุมที่เอามาตกแต่งอันนี้ผมให้โอกาสประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออมันก็จะมีฟักทองสีหน้าแค่นั้นเออก็แบบแมงมุมอะไรเงี้ย แมงมุมฉันมันไม่มาวะ นี่ไงลอยอยู่กลางอากาศเออซึ่งมันมันไม่ค่อยมีมานะผมว่ามันน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันที่จะมาเเราสามารถเปลี่ยนสีแมงมุมได้ด้วยเหรอเนี่ยแมงมุมน้ำเงินฟ้า <laughs> หรือว่าแมลงอะไรสักอย่าง เออมันก็จะเป็นแบบฟักทองฟักทองอะไรเงี้ยให้ฟักทองเราก็เปลี่ยนสีได้เหรอเอาไปใช้แบบเทศกาลอื่นได้นะเนี่ยเนี่ยเทศกาลคริสต์มาสฟักทองแดงฟักทองอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหมฟักทองแดงชมพูอะไรก็ว่ากันไปว่าโอกาสน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะขนาดของในกล่อง prop ที่แบบเป็นในเทศกาลซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ใครได้ทำภารกิจนี่เห็นไหมว่าจะมีป้ายเปยอะไรต่างๆมีบูธมีตุ๊กตาหมียักษ์อะไรประมาณนั้นเห็นไหมแบบตั้งโชว์อะไรประมาณนั้นมีรถป๊อปคอร์นเนี่ยอันนี้จะได้เฉพาะแบบเทศกาลอันนี้เท่านั้นนะใช่ไหมเทศกาลฤดูร้อนซัมเมอร์อะไรที่ผ่านมาผมว่ามันน่าจะมีของพ็อปเกี่ยวกับฮาโลวีนนี่ขนาดคริสต์มาสเนี่ยยังจัดเต็มเลยเห็นไหมแต่ก่อนคริสต์มาสไม่มีนะคริสต์มาสมีมีแค่ต้นคริสต์มาสกับลูกโป่งหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แต่ก่อนเออมันก็หลังๆมาก็มีขนมขนมมีไฟนี่เห็นไหมนี่มีไฟแบบสีแบบหลากสีเกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาสที่ผ่านมาอืมนี่ผมว่ามันน่าจะมีเกี่ยวกับฮาโลวีนนะเอออาจจะเป็นอะไรก็ว่ากันไปที่เกี่ยวกับเทศกาลนะไอหมวดนี้มันไม่เกี่ยวนะเว้ยเออหมวดนี้มันเป็นอีกแยกย่อยออกไปอีกเออเป็นเกี่ยวกับซอมบี้เกี่ยวกับอะไรก็ว่ากันไปอืมมันไม่เกี่ยวกับฮาโลวีนแต่มันก็เอามาตักตกแต่งธีมฮาโลวีนได้อยู่พวกนี้เออแต่ผมว่าของธีมฮาโลวีนมันน่าจะมันน่าจะมีเข้ามานะแล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบก็ว่ากันไปอืมต่อมานะท่านผู้ชมนะโอกาสที่จะมีรถด้วยผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่ผมก็แน่ใจค่อนข้างมากแต่ยังมากไม่สุดเว้ยก็คือรถที่เกี่ยวกับฮาโลวีนเว้ยอาจจะเป็น รถที่แบบออกแบบโดยผู้ดูแลใหม่หรือหรือหรืออะไรเออ developer คนใหม่อันนี้ก็ไม่รู้ อย่างเช่นรถแบบอาจจะมีรถหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เข้ามาใหม่อะไรก็ว่ากันไปนี่เช่นอันนี้ก็จะเป็นรถแบบน่าจะเอาไว้ชนฝูงซอมบี้หรือเปล่าเห็นไหมนี่ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันเพื่อความชัดนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่โดดเด่นนะในช่วงนั้นที่มันเข้ามาหลายคนก็ทำภารกิจเพื่อที่จะเอารถคันนี้นะเห็นไหม เออมันก็จะมี แบบมีควันเขียวๆใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์ของรถคันเนี้ยถือว่าโดดเด่นนะเอออารมณ์เหมือนรถแบทแมนเลยเนี่ยแต่ความเท่มันก็ต้องแลกมาด้วยภารกิจที่ยากนะแต่ผู้พัฒนาโบเด็กผมว่ายังไงภารกิจเขาก็ไม่น่ายากนะใช่ป่าวะอืมอาจจะเป็นเล่นแบบเล่นเกมอะไรเหมือนแบบซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกันอันนี้ผมว่าผู้พัฒนาโบเด็กคงเข้าใจผู้เล่นหลายคนนะถ้าภารกิจมันยากเกินไปก็ไม่มีใครอยากทำอย่างเช่นภารกิจของผู้พัฒนาเก่านะเว้ยอย่างเช่นถ้าเราหาไข่เนี่ยรถคันนี้มันหาไข่สี่สิบใบสมมติใช่ไหมสมมติว่าเราหาได้สามสิบเจ็ด สามสิบแปดใบแล้วแล้วเน็ตหลุดเงี้ยเน็ตหลุดแล้วเกมมันไม่ save ให้เราด้วยนะเว้ยแล้วก็ได้มาเริ่มหนึ่งใหม่ไปไปสี่สิบใหม่เลยเอออันนั้นก็คือข้อเสียของภารกิจเก่านะถ้าเกิดว่าแบบเน็ตหลุดหรือแบบไฟดับแบตโทรศัพท์หมดหรืออะไรก็ช่างเออหรืออาจจะแบบบางคนหาได้แล้วแล้ว เอ เอฟ เค เกมทิ้งไว้ยี่สิบนาทีเกมหลุดเงี้ยเพราะว่า Roblox นี่มันถ้าเราไม่ขยับในเกมยี่สิบนาทีเกมเราก็จะหลุดใช่ไหมเออมันก็จะเป็นการเสียโอกาสของเราเลยที่เราแบบหาไข่หรือหาของมาแลกรถได้ประมาณนั้นเออเราต้องเริ่มใหม่หมดอันนี้คือข้อเสียของภารกิจของผู้พัฒนาบูเพกแต่ก่อนนะอืมแต่ผมว่าผู้พัฒนาอันนี้นี่น่าจะทำให้เราแบบเรียกว่าอะไรวะทำให้เรา happy กับภารกิจที่ทำแล้วกันเพราะว่าผู้พัฒนาโวเด็กนี้เราทำภารกิจไว้แต้มเราอะไรมันก็เหลือมันมันก็ save ไว้ให้เราใช่ไหมล่ะมันไม่หายไปเออก็จะประมาณนี้ผมได้พูดไปกี่หัวข้อว่าห้าหรือหกหัวข้อว่าที่ผมได้พูดไปแต่ตอนต้นคลิปผมบอกว่าผมพูดหกหัวข้อเออผมอาจจะพูดเกินพูดขาดอะไรก็ขออภัยเออก็ถือว่าเป็นการคาดเดานะท่านผู้ชมนะแต่เท่าที่แน่ๆที่ชัวร์ที่สุดผมว่าบ้านน่าจะใช่นะดูจากปกถ้าไม่ใช่บ้านนี่หน้าแตกเลยนะท่านผู้ชมหรืออาจจะเป็นทางเข้าตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะอืมก็สิ่งที่ผมคาดเดาคือการคาดคะเน ต่างๆจากเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่มันน่าจะเป็นนะท่านผู้ชมกับสิ่งที่เราจะได้ดูได้เห็นกันก็รอดูตัวติดตามกันนะเออสำหรับอัปเดตก็อีกไม่กี่วันนะหลังจากวันที่ผมลงคลิปมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้ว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 